สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบเจอกันกับเมนูแกงหน่อไม้จ้ะ เป็นแกงหน่อไม้ที่แบบว่ารวมมิตรแล้วจ้ะ มีอึ่ง ใส่อึ่งนำจ้ะ หน่อไม้นี่แบบคือ เป็นชิ้นแบบใหญ่ๆ เลยจ้ะ ปูนา ปูนานี่ได้มาจากนาจ้ะ พ่อไปเอามาจากนา แล้วก็ใส่ปลาหมึกนำจ้ะ ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อย แล้วก็มีไข่มดแดงด้วยจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้หิวข้าวแฮงแฮง มื้อนี้แบบว่าเป็นอาหารมื้อแรกค่ะของเหมย มื้อนี้คือ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มแล้วจ้ะ อาหารมื้อแรกของวัน มาค่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ะ ข้าวเหนียวร้อนๆ แล้วก็นี่ใส่ผ้า มีผ้ารองกระติบนำจ้ะ เพื่อบ่ให้ข้าวติดกระติบข้าวนะจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้า คำแรกขอจ้ำก่อนเด้อ หิวแฮง เฮ็ดเวียกหลายจนลืมกินข้าว ขอจ้ำก่อนนะคะ แซ่บจ้ะ แซ่บมาก เฮ็ดแบบว่าน้ำเอาเจาะเลยจ้ะ เฮ็ดแบบแข็งๆ เฮ็ดกินผู้เดียว พ่อกับแม่เพิ่นบ่กินนำจ้ะ แซ่บ มีพี่น้อง FC ถามเขาเนาะจ้ะว่า อ้าว สาวเหมยลี่ พักหลังๆ มาคือเห็นแบบการแต่งตัวเปลี่ยนไป ถืกคนเว้าให้จ้ะ ว่าเอ้า คือบ่ทาแป้งแหน่ เข้าคลิปคือบ่ทาแป้ง คือบ่หวีผมแหน่ หมู่ก็เว้าให้ แม่ก็เว้าให้ FC ก็เว้าให้จ้ะ ก็เลยแต่งตัวเข้าคลิป เพิ่นว่ามันต้องเป็นตาเบิ่งเด้อ เหมยก็อีเด้อจ้ะ บางครั้งเฮ็ดคลิปนะจ้ะ คลิปเก่าๆ ของเหมยนะ แบบว่าบางครั้งนะ ล้างหน้าเรียบร้อยแล้ว เช็ดหน้าเรียบร้อยแล้ว แป้งก็บ่ทาเด้จ้ะ มาเข้าคลิป เพราะว่าอยากได้แบบว่า ลุคแบบว่าบ้านๆ เนาะจ้ะ บางเทื่อมันก็บ้านโพด ก็บ่ให้เกียรติท่านผู้ชมปานใด <laughs> คนเบิ่งเพิ่นก็จะ โอ้ กระเซอะกระเซิงเนาะจั่งซี้นะจ้ะ ก็เลย เอ้า เราแต่งตัวแบบไหนแล้วก็สไตล์ของเรานั่นแหละ เป็นคนแบบแต่งตัวสไตล์จั่งซี้ล่ะจ้ะ โดยส่วนตัวนะจ้ะ แต่ว่าหลังๆ บ่ค่อยได้แต่งตัวแบบนี้จ้ะ เพราะว่าตั้งแต่มาเฮ็ดคลิปนี้น้ำหนักเพิ่มขึ้นหลายจ้ะพี่น้องจ้า น้ำหนักไม่เพิ่มขึ้นหลาย เพิ่นก็เลย เบิ่งจ้ะ ไข่มันปู มีบ่หลายดอก ใส่น้ำ อันไหนที่เพิ่นติชมมาก็น้อมรับจ้ะ แล้วก็เอามาพัฒนา มาปรับปรุง กรอบ ใส่อึ่งนำเลยจ้ะ พี่น้องจ้า เบิ่งไข่อึ่ง แซ่บ ใกล้จะหมดฤดูกาลเขาแล้วจ้ะ ต้องรีบกิน กินยังบ่เก่งเด้อจ้ะอึ่ง อันนี้เป็นครั้งที่สองจ้ะในชีวิตเหมยกินอึ่ง เบิ่งไข่ มาค่ะ พี่น้องจ้า อร่อย ขาอึ่ง แซ่บจ้ะ มาเด้อจ้า แซ่บๆ กับเหมยจ้ะ เบิ่ง บักเขือสิเป็นหน่วยเลยจ้ะ หน่อไม้จากสวนเราเอง ปลูกไว้ 200 ต้นจ้ะ เหลือประมาณ 20 ต้นนี่ละ บ่ค่อยได้ไปดูแลสวนจ้ะ มีแต่ขายของ ไข่อึ่งแซ่บ ขออนุญาตใส่มือเลยจ้ะ ผักขา ตอนปลาหมึก ของแซ่บ ปูนา หอม ปูนี่คือเอามาดองเลยจ้ะ ดองแล้วก็มาใส่แกงหน่อไม้ แซ่บ หอม ไข่อึ่ง คุณน่ะ ของแซ่บ นี่มันหยังวะเนี่ย เราบริโภคไข่ ไข่อึ่งอร่อย อื้อหือ แซ่บ แกงหน่อไม้ก็อร่อย หน่อไม้แบบสดๆ นะจ๊ะ ผักหวานก็ใส่ ไข่มดแดงก็ใส่ หอม หน่อไม้อ่อน อ่อนอร่อย พริกคำใหญ่ๆ แซ่บ แซ่บคักจ้ะ แกงหน่อไม้มื้อนี้แซ่บคักแซ่บแน่จ้ะ ครบเครื่องเลยจ้ะ จั่งใดถ้ามื้อนี้เหมยกินซั่วกินมูมามก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมยลี่แหน่เด้อจ้า มื้อนี้เหมยลี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนจ้า แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า